รายงานประเมินพฤติกรรม 5 สมรรถนะหลักพนักงานราชการ ของนางสาว ornuma sairam ครูกศน.ตำบลหนองโดน สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบราชการที่กำหนด พยายามทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ เพื่อให้ได้งานที่ดีมีคุณภาพตามเป้าหมายที่ผู้บังคับบัญชากำหนด สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี เตรียมความพร้อมในการให้บริการ และให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ประสานงานเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการที่ต่อเนื่องและรวดเร็ว สมรรถนะที่ 3 การสั่งสมความรู้ความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ สั่งสมความรู้ความสามารถของตนในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่ 4 การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ดำรงตนประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสม ตามกฎหมายคุณธรรม จริยธรรมแห่งวิชาชีพ โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่เลือกปฏิบัติ สมรรถนะที่ 5 การทำงานเป็นทีม ตั้งใจทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นส่วนหนึ่งของทีม โดยยึดหลักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้
오늘도 생각이 나. 너와 있던 그날 밤에 조금씩 천천히 커져가는 맘, 너에게 향하는 나의 발걸음 하늘에 달린 구름처럼.